มุดโน้ตนะคะ เดี๋ยวจะมาแกะด้านในกัน นี่เรามีอันนี้ ตั้งโต๊ะ
โจร โจร
คลิปนี้อยากจะให้ทุกคนสังเกตต้นรักเจ้าคนกลางเป็นพิเศษนะคะ
สวัสดีครับ วันนี้พบกับพี่ต้นกล้าน้องรักแม่แหวนอีกเช่นเคยนะครับในช่อง
Family Time bye
Family ครับ เหมือนเดิมครับพัสดุมาส่ง
ทำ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 เป็นพัสดุจากบริษัทหาดทิพย์นะครับ
จาก
หรือว่ารู้จักกันในนามของโค้กเขามอบของที่ระลึกให้ช่วงต้นปีปีใหม่แบบนี้ให้กับปู่สุกรมกลางถิ่น
เจ้าต้นรักจะใช้รีโมทแอบหยุดการบันทึก นี่เลยค่ะรีโมทที่มันเชื่อมต่อบลูทูธกับสมาร์ทโฟน
อ่ะ อยากดูไหมว่าด้านในมีอะไรบ้าง
อย่า
ตอนนี้ตื่นเต้นอะไร ตื่นเต้นวิดีโอมันถ่ายเองหยุดเอง
เห็นหน้านางไหมคะ แม่แหวนมาจับติดเอาตอนที่บันทึกคลิปเสร็จ
ไม่เชื่อปัญหานี้
สัตว์ย้อยเห็นไหมคะ ยิ้มจะย้อย
นั่นยังไง
ตั้งแต่แม่ไปอ่ะ
แปดเก้า
เจ็บ
สิบ
ดี กว่าจะได้
โอเค เราจะมาถ่ายวิดีโอกันค่ะอ่าเออไม่ใช่ เราจะมาแกะกล่องพัสดุกันว่ามีอะไรบ้างนะคะ มาดู <laughs> พร้อมไหมลูก พร้อมนะ ดูกัน เดี๋ยวดูก่อนสิบวิใกล้อย่าไปมั่ว <laughs> อ่ะ ด้านในนะคะก็จะมีเป็น เฮ้
สมุดโน้ตชุกชาติ
หน้าตาแบบนี้ เป็นสมุดโน้ตนะคะ เดี๋ยวจะมาแกะด้านในกัน มีอะไรอีกเดี๋ยวสมุดโน้ตเดี๋ยวมาดูกันด้านในว่ามันเป็นยังไงเนาะ ด้านใน หมดแล้ว เออ
นี่มีอันนึง
นี่เรามีอันนี้ ว้าว เดี๋ยวมาดูกันว่าด้านในเป็นยังไงนะคะ แกะเลย เรามาแกะดูด้านในกันนะคะ ช่วงนี้สถานการณ์โควิด เพราะฉะนั้นของที่ระลึกปีนี้ก็คือ
แม่ แม่ส่งแม่ขอหนึ่งแม่ไม่ได้ขอหนึ่งแม่
เดี๋ยวดูก่อนใช่หรือเปล่าเมตรไหมอ่ะ เดี๋ยวแกะพร้อมกัน แกะพร้อมกัน
แล้วขอ ให้ปูหนึ่งอันสิ
แล้วแม่ล่ะ
แม่ได้แล้วไงอันนั้นนั้น
ไม่ได้อะไรเหรอ
ไอจากคุณธนวัฒน์อัน
คุณธนวัฒน์อะไร
แล้วขอสาย
คุณอนุวัฒน์
อนุวัฒน์จัดให้
จัดไป
แล้วขอสายแม่สีสีนี้
อันนี้อ่ะ
โอ้ตัว
เป็นแมสของ
รัฐบาล
โคคาโคล่า
ธนาทิพย์
ของ
แล้วก็ใส่แมสของรักน้องขอน้องขอ
อะไรนะ มีสายแบบนี
น้อง้ขอ
หนึ่ง
น้องขอพี่สาว
สอง เดี๋ยวสองอันเองสายสายกี่อ่ะ
ให้ปูหนึ่งอันน้องขอสายหนึ่ง
สายสองสายแล้วก็เมตรสามเมตร
เป็นของที่ระลึกที่ดีมาก
น้องขอ ขอหนึ่งแมส
เดี๋ยวมาดูด้านในกันนะคะ เดี๋ยวมาดูของแต่ละชิ้นว่าหน้าตาเป็นยังไงกันนะ ไปเลย หน้าตานะคะ นี่สมุดโน้ต ก็จะเป็นเนื้อ กระดาษแบบนี้ โอ้ ก็ถือว่าสวยอยู่นะ เล่มพอดีมือจ้ะ ไม่เล็กจนเกินไป อืม ขนาดพกพา ด้านนี้จะเป็น ปฏิทิน แบบตั้งโต๊ะ มี เดือนมกรา กุมภาแล้วก็มีให้โน้ตด้วย วัน ตัวอักษรเห็นชัดเจน อืม จนกระทั่งถึง December เดือนธันวา แบบตั้งโต๊ะ น่ารักจ้ะ มาดูที่แมสบ้าง ตัวแมสจะเป็นแมสสีดำเทา เป็นแบบนี้ โอ้ โอ้โห อ๋อ มันจะมีสายอัตโนมัติของมันอยู่แล้ว
ว้า
อื
ว
ม แล้วก็ ล็อกปุ๊บ อืม ผ้าถือว่านิ่มนะคะ ว้าว สาม สามชิ้น
ขอได้ใช่ไหมอ่ะ
สามชิ้น
ต้องถึงก็ห้าสอง
แล้วก็มีสายแถมให้ด้วย อืม สุดยอดมากๆเลย
นั้นโจรเลยนั้นโจรเลย
ทดสอบการใช้แล้วค่ะ ถือว่า สมุดโน้ตก็โอเคเลย
อันนี้ปฏิทินครับแม่
เอาเป็นว่านะคะในนามของทีมงาน ผู้สื่อข่าวพิเศษช่องเจ็ดประจำจังหวัดนครศรีธรรมราชอันนี้แอบแอบแอบขอบคุณแทนปู่นะคะแอบคุณแอบขอบคุณแทนพ่อขอบคุณในส่วนของตัวฝ่ายประชาสัมพันธ์ผู้บริหารนะคะที่ส่งของที่ระลึกมาให้ทุกๆเทศกาลทุกๆปีใหม่เลยปีนี้ก็ถือว่าเซอร์ไพรส์แล้วก็โอเคมากๆเพราะว่าจะได้ใช้นะคะตั้งโต๊ะ
เดี๋ยวมันเหมือนกัน
แล้วก็ ตัวสมุดโน้ตเองก็จะได้ใช้ในการโน้ตงานข่าวต่างๆและที่สำคัญช่วงนี้สถานการณ์โควิดนะคะเราต้องใส่แมสและมันเป็นแบบเนื้อดีมากมันมีทั้งตัวสายทุกอย่าง perfect เลยนะคะเอาเป็นว่าขอบคุณมากๆนะคะคลิปนี้
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับบ๊ายบาย
Family Time by สามต้น อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ และกดสั่นกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนสำหรับคลิปต่อไปด้วยนะคะ